ดวงการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในเดือนมีนาคมนี้การเงินของเราจะเป็นอย่างไร โชคลาภของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการเสริมดวง จะเสริมดวงอย่างไรให้การเงินและโชคลาภของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาดูดวงนะก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดู และขอเป็นพลังใจ เปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินดวงการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูซิว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการเรื่องของการเงินให้เรียบร้อย แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือขจัดปัญหาต่างๆนานาให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการยังไงต่อในปัจจุบันมากกว่า ในเรื่องของการจัดการแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ให้มันไปทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราต้องค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขก็แล้วกัน เพราะว่าในหลายอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หมดไปในเรื่องของหนี้สินก็ดี ในเรื่องของการเงินก็ดีทุกอย่างมันก็ต้องใช้ใจของตัวเราที่มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการจัดการแก้ไขทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราจะหาหนทางอย่างไร หาช่องทางแบบไหนให้มันผ่านพ้นไปได้ในห่วงช่วงนี้ เพราะว่ามันอาจจะเจอเรื่องของสิ่งที่มันต้องจ่ายออกไปซะเยอะ ในเรื่องรายรับรายจ่ายมันอาจจะไม่ค่อยคงตัวคงที่เท่าไหร่ มันจึงต้องหาทิศทาง หาช่องทางลู่ทางต่างๆ ให้มันสำเร็จเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างฐานใจ แล้วก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวในสิ่งที่เราเริ่มหาช่องทางลู่ทางต่างๆในปัจจุบัน เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จ เพื่อให้เกิดในเรื่องของการเงิน ให้มีความปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในการหาลู่ทางช่องทางต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองอย่างไรให้เห็นในเรื่องของโอกาส และเข้ามาหาตัวเราหรือเราเข้าหาโอกาสในห่วงช่วงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมีสติเพื่อจะมีความคิดมีปัญญามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างในปัจจุบัน ไพ่ขึ้นว่าเราก็ต้องทำจิตใจนะมีสติเหนือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างและคนช่วยเหลือก็มีนะ แต่เหนืออื่นสิ่งใดเราต้องเริ่มเราต้องทำด้วยตัวของเราเองก่อน ก่อนที่จะให้ใครมามาช่วยเหลือเรานะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นในเรื่องโอกาสอย่างไร และคว้าโอกาสเหล่านั้นให้ได้มากที่สุด เพื่อจะนำเงินเหล่านั้นหรือช่องทางเหล่านั้นเนี่ยมาจุนเจือในเรื่องของหนี้สินก็ดีในเรื่องของรายจ่ายก็ดีให้มันหมดไป ให้มันดีมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงินจัดการในเรื่องของรายจ่ายต่างๆ ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น รวมไปถึงรายจ่ายส่วนตัวบางอย่างอาจจะเกิดความจำเป็นนะ เมื่อมันเกินความจำเป็นเนี่ยเราก็ต้องดูต้องสรรต้อง แข็งใจนิดหนึ่งนะในเรื่องรายจ่ายต่างๆบางอย่างมันสามารถที่จะโยกย้ายสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้มันดียิ่งขึ้นได้หรือไม่ต้องจ่ายในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างได้และนำไปปรับเปลี่ยนให้มันดีเพื่อให้มันเหมาะสมมากที่สุดในส่วนของเรื่องของรายจ่ายที่มันหนักๆอยู่ในปัจจุบันและในเรื่องของเงินก้อนเงินที่มันจะมีเข้ามามันบังเกิดนะแต่ว่ามันจะอาจบังเกิดในเรื่องของอนาคตในช่องทางต่างๆที่เรากระทำในปัจจุบันและมันส่งผลที่ดีในอนาคตมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยให้อดเปรี้ยวอดรออดทนรอไว้สักนิดนึงนะในเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้นหรือไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของใจก่อนแล้วก็ปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลายลงจากการกระทำของตัวเราในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภดูซิว่าเรามีโชคลาภไหมในห่วงช่วงนี้ไพ่คือว่ามีโอกาสเรื่องของโชคลาภเหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงหลายอย่างบางคนใจร้อนจนเกินไปบางคนชอบเอ่อเทหมดหน้าตักเงินออกมาเยอะในเรื่องของการเล่นหวยเล่นตัวเลขอะไรแบบนี้มันก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นว่ามันมีมาแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายหรือแบบได้แบบเยอะๆขนาดนั้นก็ต้องชั่งใจตัวเองเอาไว้ด้วยในเรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา เข้าใกล้ในเรื่องของความโลภจนเกินไปนะลงใจไปซะเยอะลงเงินไปซะมากมันอาจจะทำให้จิตใจของตัวเราเสียเนื่องจากเงินมันหมดนะเพราะว่าเราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลดังนั้นเนี่ยหากเราเออเราแบบเราอยากที่จะมีสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับโชคลาภนะสิ่งเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับใจของตัวเราต้องมีจิตมีสมาธิที่ดีมากพอและเป็นจิตที่เป็นกุศลด้วยในเรื่องของโชคลาภก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเยอะนะถ้าทำเล็กๆน้อยๆนะซื้อเล็กๆน้อยๆเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังไม่ได้เสียเงินอะไรมากนักถ้าได้ก็ถือว่าเป็นมงคลของชีวิตของเราก็แล้วกันเป็นโอกาสเรื่องโชคลาภที่มันจะได้มาแต่ก็ได้ไม่ได้มากอะไรมากนักนะก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรักษาจิตรักษาใจอย่างไรมากกว่าในเรื่องของการที่จะได้รับโชคลาภได้รับพลังในเรื่องของสิ่งดีๆที่มันเข้ามาหาตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของ การเสริมดวงนะเราจะเสริมดวงอย่างไรให้มีในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญานาคนะครับในเรื่องของกฎแห่งกรรมในเรื่องของการกระทำของตัวเราเป็นจุดสำคัญไพ่ขึ้นเป็นพญานาคไปถึงการอธิษฐานจิตและเปิดพลังบารมีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินของตัวเราให้ท่านช่วยเหลือให้ท่านคุ้มครองตัวเราให้มีทรัพย์มีเงินมีทองมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นพญานาคอีกแล้วแต่ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพระเกศหมายถึงท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่ในห่วงช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีการ ศรัทธานะมีการที่เรานำสายลักพลังงานของท่านนะนำมาอยู่ในจิตในใจของตัวเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวดมนต์ในการนั่งสมาธิในการทำบุญให้ทานรักษาศีลก็จะทำให้เป็นการทนุบำรุงศาสนาไปด้วยแล้วก็สร้างกำลังจิตกำลังใจสร้างเงินสร้างทองนะให้กับตัวเราในการที่ได้รับพลังงานโดยบันดาลช่องทางต่างๆโอกาสต่างๆก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับถึงแม้จะเป็นแรงเชื่อแรงศรัทธาก็ไม่ใช่ว่าเราต้องเอาเงินทั้งหมดที่มีทั้งบัญชีเนี่ยให้ท่านเลยไม่ใช่ เล็กๆน้อยๆสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเราก็ได้ แต่แรงใจของตัวเราเนี่ยมีมากกว่าเงินในบัญชีของตัวเราดังนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะแรงศรัทธาของตัวเราที่มีต่อท่านนะการกราบการไหว้การที่เราอธิษฐานจิตหรือการไหว้พระสวดมนต์ก็จะเป็นสิ่งที่มันเป็นการเสริมดวงของเราในห่วงช่วงนี้เพื่อจะเสริมในเรื่องของเงินนะเสริมในเรื่องของบารมีของเราเสริมในเรื่องของโชคลาภของเราที่ให้บังเกิดขึ้นให้มีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเรานะครับรวมไปถึงพลังงานของพญานาคด้วยนะไพ่ขึ้นพญานาคอีกแล้วนะครับแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่เราอาจจะต้องมีการสร้างในเรื่องใจของตัวเราให้มั่นคงเข้าไว้เพราะว่ามันอาจจะเกิดในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังมีเข้ามาและมาขัดมาขวางตัวเราและเมื่อเราทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเรารวมไปถึงเทพเทวาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของบุญของเราเนี่ยจะส่งถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ให้ปกปักรักษาตัวเรามากยิ่งขึ้นในเรื่องการที่เราจะมีสติมากขึ้นจากการทำสมาธิการสวดมนต์และการให้ทานของเราก็จะส่งผลทำให้เงินมีมากขึ้นนะเงินเงินทองไหลมาเทมาในสิ่งที่เราทำก็เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม ในในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกนะหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะกรรมนะเกิดขึ้นเพราะการกระทำเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เรามีเราเป็นในปัจจุบันนะแล้วเนี่ยจงรักษาจิตรักษาใจนะมีพลังใจเยอะๆเพื่อจะให้เราเกิดความสำเร็จด้วยการกระทำของตัวเรานี่แหละนะทุกสิ่งอย่างก็อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตือนในเรื่องของการที่เราอาจจะทุกข์ร้อนเราอาจจะไม่มั่นใจในสิ่งที่เป็นไม่มั่นใจในสิ่งที่มันผ่านมาและมันเกิดความผิดพลาดที่มันผ่านมาก็ดีทุกอย่างมันก็อย่าไปคิดเยอะนะอย่าไปคิดมากทุกอย่างมันคือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็เพียงพอดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภในห่วงช่วงนี้นะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเจอเรื่องทุกข์ร้อนใจอาจจะเจอเรื่องไม่สบายใจเราก็จงผ่านมันไปได้เป็นพลังใจให้นะครับเลข Lucky Number หรือเลขมงคลของชาวราศีพิจิกดูซิว่าเป็นเลขอะไรในช่วงเดือนนี้นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหกเลขแปดนะครับแล้วก็เลขหนึ่งเลขหกเลขหนึ่งเลขหกเลขแปดถือว่าเป็นเลข Lucky Number นะหนึ่งหกแปดพอดีถือว่าเป็นเลขที่แบบพลังงานที่ดีมากๆไพ่ขึ้นเป็นฟ้าเปิดดินเปิดทุกอย่างเปิดให้เราเนี่ยได้รับความสำเร็จที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมให้เรานำเลขเหล่านี้นะเพื่อขจัดอุปสรรคต่างๆและพลังงานดึงดูดพลังงานที่ดีให้เราได้รับความสมหวังความสำเร็จที่ดีในช่วงนี้เดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับให้เรานำเลขนี้มาทำเป็นวอลเปเปอร์ของเรานะครับในเดือนมีนาคมนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงการจดใส่กระดาษเล็กๆก็ได้และเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเราเพื่อเสริมดวงของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นพลังใจให้